วันนี้ผมจะมาเป็นกุมารในงานฟินเฟส 2 ของเรานะครับ
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่หยาบคายและพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนเด็กๆที่รับชมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองน้องถ้าจะดูก็ไปตามพ่อแม่มาดูด้วยไป
สวัสดีครับ ผมเฉิ่ม Fin Channel วันนี้ผมจะมาเป็นกุมารในงานฟินเฟส 2 ของเรานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความสนุกความฮามันจะเป็นยังไงครับ แต่ผมไม่ได้มามือเปล่านะครับ วันนี้ผมมีของพรีเมียมมาแจกด้วยนะครับ นี่ครับของพรีเมียมของเรามีหลายอย่างมากมายครับ มีทั้งแว่นตา แล้วก็หมวกกระเป๋ากันน้ำซองใส่โทรศัพท์กันน้ำนะครับใครอยากได้เข้ามาติดตามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกวันนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันไป สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สายปั่น
พี่มีรางวัลมาแจกแต่ว่ามีข้อแม้น้องต้องกดติดตามช่องพี่ก่อน TikTok เฉิ่ม Fin Channel
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่ใช่ นี้
CHAM
TikTok นี่ไงใช่แล้ว กดติดตามยัง
โอเคค่ะ ตามแล้วกำลังติดตาม
โอเคครับน้องอยากได้อะไร หมวก
เลือกเหรอ เอาหมวก
อยากได้หมวกนี่ เอาสีไหนสีเหลืองกับสีดำ
สีดำค่ะ
สีดำนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีสงกรานต์ครับ สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อขนมค่ะ
ชื่อขนมอร่อยไหม
ที่สุด
ที่สุดอันนี้ผมมีของรางวัลมาแจกแต่ว่ามีข้อแม้หนึ่งอย่างพี่ต้องกดติดตามช่อง TikTok ให้ผมหน่อย
ได้เลยค่ะได้ กดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ Fin Channel โอเคค่ะ
ครับ พี่กดตอนนี้เลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
เอาล่ะ ไม่ได้ออกผิดเลย
ยังไม่เอา
Fin Channel นะคะ
ครับผมใน TikTok นะครับ
อ่า
ขอบคุณครับพี่อยากได้เป็นหมวกหรือว่าเป็นกระเป๋ากันน้ำดีครับ
เป็นหมวกแล้วกันค่ะ
เป็นหมวกเอาสีอะไรครับสีดำ
สีดำค่ะสีดำ
สีดำนะครับ ขอหมวกสีดำนี่ นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับพี่ขนมน่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันในงานนะครับ สวัสดีครับพี่คนสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อตาลค่ะ
ชื่อตาลอุ้ยหวานไหมครับ ตาลหวานไหมครับต้องลองชิมด้วยอย่างงี้ครับผมมีเกมเกมหนึ่งให้พี่เล่นแต่ว่ามีข้อแม้พี่ต้องกดติดตามช่อง TikTok ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ พี่หยิบโทรศัพท์เลยครับ ชื่อตาลนี่ต้องหวานแน่นอนใช่ไหมครับแม่ นี่เลยครับพี่พิมพ์เข้าไปในนี้เลย Fin Channel ถูกต้องครับผมพี่กดเข้าไปเลยครับ
ติดตาม
ครับผม
แล้วก็กดกลับ
อันนี้ฮะ ขอบคุณครับพี่อยากได้เป็นอะไรดีครับ
เอาเป็นกระเป๋าค่ะ
เอาเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ นี่ครับขอบคุณพี่ตาลมากนะครับรับรองว่าหวานแน่ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเมษาค่ะ
ชื่อเมษาชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำหวานค่ะ
เมษานี่หน้าร้อน
ได้ค่ะ
แต่ถ้าอยากน่ารักต้องเมษาครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้ำหวาน
ชื่อน้ำหวานหวานจริงไหมครับ
อันนี้ต้องลองต้องลองค่ะ
เอางี้ครับ
ต้องลอง
ผมมี ของรางวัลมาให้แต่ว่า
โอเคค่ะ
ต้องเล่นเกมกับผมก่อน
ได้
นะครับกดติดตามช่อง Fin Channel ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ช่อง TikTok นะครับ
อ๋อใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับผม อยากลองชิมน้ำตาลหนึ่งเลยจะหวานหรือเปล่า
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม
ฟินค่ะ
Fin Channel
ช่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมกดติดตามให้หน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับเหลือแค่หนึ่งแป๊บนึง
เดี๋ยวรอสัญญาณ
กดติดตามหน่อยนะครับ
ติดตามแล้วค่ะ
แล้วพี่ นะครับ โอเคครับ
ได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มีของรางวัลให้
ได้
ผมมีของรางวัลมาให้คนละหนึ่งอันครับขอบคุณครับอยากได้กระเป๋าเลยอยากได้อะไร
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนานาค่ะ
ชื่อนานาโอ้โหนานานี่ สุดยอดเลยนะครับ จะให้นีนากดติดตามช่องให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่
ผมจะมีของรางวัลให้เป็นช่อง YouTube
ยูทูบเบอร์
ใช่ครับ Fin Channel นี่นะกดเข้าไปเลยนะครับ YouTube นะครับ
ยูทูบเหรอ
ครับผมแล้วกดเข้าไปเลยกดติดตาม
เข้าไปตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม Fin Channel นะครับ ใช่ครับ แล้วกดติดตามยังครับ
เรียบร้อย
นี่น่ายื่นให้กล้องดูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
อยากได้สีชมพูใช่ไหมครับเอาแบบหวานใจเลยใช่ไหมครับนี่นะของเรานะครับ อันนี้นะครับให้สองอันเลยพิเศษสำหรับนีน่าคนสวยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
หนูแดงค่ะ
ชื่อหนูแดงเฮ้ยแดงแป๊ดชื่ออะไรครับ
ชื่อเบบี้ค่ะ
ชื่อเบบี้เบบี้หรือเบบี
เบฟ
เบฟ
เบฟที่แปลว่าที่รัก
น่ารักน่ารักพี่มีเกมให้น้องเล่นอยู่หนึ่งเกมนะครับแต่ว่าน้องมีโทรศัพท์มาไหมครับ
นี่ค่ะ
น้องต้องกดติดตามช่อง TikTok ให้พี่ก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเข้าไปใน TikTok นะครับแล้วน้องพิมพ์คำว่า Fin Channel
ตามแล้วค่ะ
ติดตามแล้วครับเดี๋ยวน้องหันเข้าไปให้กล้องดูหน่อยได้ไหมครับ น้องพิมพ์เข้าไปยังครับ อย่านับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับน้องหันเข้าไปทางกล้องหน่อยนะครับ ขอบคุณครับพี่มีของรางวัลจะให้หมวกกระเป๋าแว่นน้องอยากได้อะไรครับ
เอากระเป๋าแล้ว
เอากระเป๋าหนึ่งครับน้องอยากได้อะไรนะครับ
อ๋อ
อยากได้ทุกอย่างเอาพี่ด้วยไหม ไม่เอา พี่ให้หมดแล้วกัน ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่ออิงค่ะ
ชื่ออิงอิงฟ้าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ยน่ารักที่สุดเลยพี่มีเกมเกมนึงให้น้องเล่นน้องกดเข้าไปติดตามในช่อง TikTok ให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
โอเคได้
โอเคครับ
หนูน่าจะติดตามแล้วนะ
น้องติดตามหรือยัง
ติดตามแล้ว
ไหนพี่ขอดูหน่อยได้ไหม ฟินพิมพ์คำว่า Fin Channel นะครับ ในช่อง TikTok นะฮะ
อ๋อใน TikTok เหรอ
ใช่ครับผมกดติดตามนะครับ หันให้กล้องดูหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณน้องอิงฟ้ามากครับ หมวกกับกระเป๋า
กระเป๋าดีกว่า
น้องอยากได้ใจพี่ไหม นี่น้องอยากได้กระเป๋าใช่ไหมครับโอเค ขอบคุณครับพี่ให้2 อันเลย สำหรับน้องอิงฟ้าน่ารักที่สุดขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่อพิมพ์น้องพกโทรศัพท์มาไหมครับวันนี้พกมาน้องพิมพ์พิมพ์เขาว่า Fin Channel ในช่อง TikTok น้องพิมพ์เล่น TikTok ไหมครับ น้องพิมพ์น่ารักที่สุดเลยพิมพ์เป็นภาษาอะไรเดีย ภาษารักได้ไหมครับ
ฟินอะไรนะคะ
Fin Channel ครับ แล้วน้องพิมพ์กดติดตามให้พี่หน่อยได้ไหมครับ แล้วน้องพิมพ์หันโทรศัพท์ไปให้กล้องดูครับ นี่ครับพี่มีของรางวัลให้หมวกกับกระเป๋านะครับกระเป๋านี่เอาไว้ให้น้องพิมพ์ใส่ใจนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ วันนี้ผมอยากเปียกมากเลยครับกุมารอยากเปียกแล้วครับเพราะข้างในสนุกมากครับไม่ไหวแล้วครับเก็บอาการไม่ไหวอยากจะไปลุยน้ำครับ ไป EP นี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับกับการเป็นกุมารของผมแต่เดี๋ยวผมจะขอตัวไปเล่นน้ำกับสาวๆข้างล่างก่อนสนุกมากครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งที่บ้านให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุดท้ายวันนั้นความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ไหน กุลสตรีที่รักสนุก
เราก็ชอบไปถูกมาตามภาพและตามป่า
ฉันชอบกินเหล้ากับคนแปลกหน้า
ที่นี่เลยมาทำไมป้าผู้ชาย
พาคุณมา
มาทำมาเดียวกลับไปกับรายงานตัว เวลาทัวร์เราต้องเป็น
คืนนี้กูพร้อมใส่เดี่ยวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวแล้วเจอกันเฮ้ย
ไม่คิด ว่าเธอ จะมีอีกคนที่เข้ามาแทนที่ฉันเพราะรัก คิดไป ง่ายๆเธอเองก็คิดว่าเราเข้ากันไม่ได้ แค่ไม่ต้องเธอ
หลับตาลืมเปิดใจที่เจอเธอที่เจอใครที่เขาเป็นห่วงมองดู ฉันนี่ไง ที่ไม่ รักเธออยู่